สอบในสนามหลวงพ.ศ. 2521 ข้อที่ 1 ปฏิปทาของท่านพระราหุลเถระเป็นอย่างไร ท่านเป็นเอตทัคคะในทางไหน นิพพานณที่ไหนก่อนหรือหลัง พุทธปรินิพพาน ตอบได้ยินว่า ท่านตื่นขึ้นแต่เช้าๆไปกอบเอาทรายกำมือหนึ่ง แล้วตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้รับโอวาทและคำสอนของสำนักพระศาสดา หรือจากสำนักของพระอุปัชฌายาจารย์ทั้งหลาย เท่าทรายในกำมือนี้ทุกๆวัน ในทางใคร่ต่อการศึกษานิพพานที่ ดาวดึงสเทวโลกก่อนพุทธปรินิพพาน ต่อไปข้อที่ 2 คำประกาศว่าพระองค์เป็นศาสดาผู้สอนของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวกผู้ฟังคำสอนของพระองค์ ดังนี้ซึ่งกล่าวประกาศย้ำเป็นสองหนนั้น ใครเป็นผู้กล่าวกล่าวที่ไหน โดยมีความประสงค์อย่างไร ตอบพระอุรุเวลกัสสปะเป็นผู้กล่าว กล่าวที่ลัทธิวัน สวนตาลหนุ่มกรุงราชคฤห์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้พระเจ้าพิมพิสาร และราชบริวาร ได้สิ้นความสงสัยเคลือบแคลงว่าพระศาสดากับพระอุรุเวลกัสสปะใครเป็นใหญ่กว่ากัน แล้วจะได้น้อมจิตคอยสดับฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์ต่อไป ข้อที่ 3 สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสยกย่องพระสาวกรูปไหนว่า เปรียบเหมือนมารดาผู้ให้กำเนิด และเปรียบเหมือนนางนมผู้เลี้ยงทารกผู้เกิดแล้วนั้น โดยมีพุทธาธิบายอย่างไร ตอบ ตรัสยกย่องพระสารีบุตรว่าเปรียบเหมือนมารดาผู้ให้กำเนิด ตรัสยกย่องพระมหาโมคคัลลานะว่าเปรียบเหมือนนางนมผู้เลี้ยงทารก ที่เกิดแล้วนั้น โดยมีพระพุทธาธิบายว่า พระสารีบุตรย่อมแนะนำ ให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระมหาโมคคัลลานะแนะนำให้ตั้งอยู่ในคุณเบื้องสูงกว่านั้น ข้อที่ 4 สมญาว่าธรรมเทศนา พระธรรมราชาและพระธรรมเสนาบดีนี้เป็นของใคร เพราะเหตุไรจึงมีสมญาอย่างนั้น ตอบสมญาว่าพระธรรมเสนาเป็นนามของ พระสงฆ์ผู้ประกาศ พระศาสนา เพราะเป็นกองทัพฝ่ายธรรมหรือประกาศธรรม จาริกไปถึงไหนย่อมแผ่หิตสุขไปถึงนั่น สมญาว่าพระธรรมราชา เป็นพระนาม ของพระศาสดา เพราะพระองค์ทรงเป็นจอมธรรมเสนา สมญาว่าธรรมเสนาบดี เป็นนามของพระสารีบุตร ผู้เป็นฝ่ายทัพ ฝ่ายธรรม เพราะเป็นกำลังใหญ่ของพระศาสดา ข้อที่ 5 การที่พระโมคคราชได้รับการยกย่องพระ จากพระศาสดาว่าเป็นเอตทัคคะแห่งสาวกผู้ทรงจีวรเศร้าหมองนั้น มีความหมายว่าพระโมคคราช นั้นเป็นผู้ปลงตกเสียแล้ว ไม่สนใจเรื่องราวความสะอาดของเครื่องนุ่งห่ม จะสกปรกหรือเปื้อนเหม็นสาบอย่างไรก็ช่าง ดังนี้ใช่ไหมหรือท่านเห็นเป็นอย่างไร ตอบไม่ใช่ แต่หมายความว่าพระโมคคราชเป็นผู้ประพฤติ ปอนนิยมเครื่องนุ่งห่ม มีสีเศร้าหมอง มีสีไม่สวยงาม ไม่ กาวาว แต่ไม่สกระปรก เปื้อนไม่เหม็นสาบอย่าง กล่าวอย่างนั้นท่านนิยมเพียงสีเท่านั้นที่เศร้าหมอง ศาสนพิธี ต่อไปข้อที่ 6 ศาสนพิธี วันเทโวโรหณะ มีชื่อเรียกอีก มีชื่อเรียกอย่างไรได้อีก หรือ เรียกอย่างนั้นมีอธิบายว่าอย่างไรบ้าง มีอธิบายว่าอย่างไร ตอบ เรียกว่าวันพระเจ้าเปิดโลกได้อีก ที่เรียกอย่างนั้นเพราะ วันนั้นพระพุทธา นุภาพ บันดาลให้มนุษย์และเทวดา กับบรรดาสัตว์นรกทั่วไปต่างมองเห็นกายของกันและกันปรากฏชัด วันนั้นทศกรรมกรในนรกระงับชั่วคราวเป็นวันสงบเยือกเย็นของโลกทั้งสาม ต่อไปข้อที่7สมมุติว่า ในการทำบุญ ฉลองอุโบสถที่สร้างใหม่ เจ้าภาพต้องการให้ทาน เจ้าภาพต้องการให้ท่านกล่าวนำคำถวาย ลงอุโบสถแก่สงฆ์ ท่านจะนำถวายว่าอย่างไรจงเขียนคำถวายมาดูเฉพาะภาษาบาลี ตอบ มยังพันเต อิมัง อุโปสถาคารัง สังคสะ นิยาเทมะสาธุโนพันเต สังโฆ อุโปสถาคารัง ปฏิคันหาตุอัมหากังเทคารัตตังหิตายะสุขายะ